ไม่จำเป็นต้องมีอินฟูสายไหนอีกต่อไป คืออินฟูทุกสายที่จำเป็นต้องมีมีหมดไปแล้ว มันหมดอยู่ที่แบบอยากจะทำแค่นั้นอยากทำแค่อันนี้มันอยากจะไม่ได้แล้วอะมันคือเธอต้องมีมีกลยุทธ์เลยว่าเธอจะทำยังไง และมันขึ้นอยู่กับว่าแอมอะจะเข็นขายคุณหรือเปล่า เพราะถ้าแอมบอกว่ายังไงช่องนี้ก็ต้องจ้างอะเขามาแรงมากลูกค้าซื้อเลย มันสู้ยากในตลาดที่มัน mass อะแต่ว่ามันมีตลาดเล็กๆสำหรับคนที่เป็นแบบเล็กจิ๋วอยู่ ทุกอย่างได้หมด แต่มีทุกอย่างยกเว้นความสุข
ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบคอนเทนต์เรื่องการตลาด branding ธุรกิจ ไอ ที gadget ที่เล่าสนุกลุกนั่งสบาย ไม่น่าเบื่อ ไม่ต้องฟังแบบเร่ง speed ฝากติดตามช่องการตลาดการเตลิดไว้ด้วยนะคะ แอมอยากได้ หนึ่งแสน sub บ้าง อยากได้โล่กับเขาบ้างค่ะ เห็นคนอื่นเขามีอยากมีบ้างค่ะ
เออสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การตลาดการเตลิดแล้วก็อยู่กับแอมอีกแล้วนะครับสำหรับในส่วนของตอนนี้นะครับ จะร้องอ่ะสำหรับในส่วนของตอนนี้นะคะ จะเป็นตอนนี้เราว่ากันด้วยเรื่องของอินฟูอีกแล้วนะคะช่วงนี้เราจะวิ่งกันอยู่เรื่องของอินฟูเยอะหน่อยละกันนะฮะ แอมรวมเป็นเรื่องสำหรับเป็นประมาณ หก เรื่องละกันที่จำเป็นต้องรู้นะฮะสำหรับคนที่อยากจะเป็นอินฟูอย่างเงี้ยนะคะเอาจริงนะอินฟูมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันก็ฮิตฮอตมากเนาะเธอรู้ปะคนไทยเนี่ยตอนนี้นะมีคนที่เป็นอินฟูอ่ะอยู่เจ็ดล้านคนกูงงมากคนไทยมีเจ็ดสิบเป็นอินฟูแล้วเจ็ดล้านฉันจะบ้าและมีคนที่ทำอินฟูแบบจริงจังอะฮะในสายงานเขาแบบแบบทำจริงจังแบบซีเรียสเนี่ยประมาณล้านคนเยอะนะฮะเยอะเลยก็เลยรวมมาเป็นเรื่องที่คิดว่าจำเป็นต้องรู้รู้ไว้ก่อนนะฮะถ้ารู้ก่อนก็จะได้ไม่มารู้งี้ทีหลังอย่างเงี้ยเราก็เลยรวมมาให้นะคะแต่ก่อนอื่นฉันขออวยพรก่อนใครที่ดูคลิปนี้นะแล้วเธอเอานิ้วสวยๆของเธอนะมากด subscribe ฉันนะฉันขอให้เธอเนี่ยไม่โดนปิดกั้นการมองเห็นนะขอให้เป็นลูกรัก เอ ไอ เป็นลูกรัก TikTok I love TikTok เป็นลูกรัก YouTube เป็นลูกรักของทุกบ้านนี่ฉันอวยพรเลยสาธุทุกคนรู้ปะตั้งแต่แอมทำวิธีการเนี่ยที่ฉันอวยพรคนใช่ปะแม่ง subscribe ขึ้นไวมากเธอคอมเมนต์มาสารภาพมาดิว่าใครอะที่ไม่เคยกด sub ฉันเลยอะแต่พอฉันอวยพรอะแล้วเธอตัดสินใจมากด sub อะเธอช่วยคอมเมนต์บอกฉันหน่อยโอเคพร้อมแล้วนะจ๊ะพร้อมไม่พร้อมไม่รู้แหละโอเครวมมาให้แล้วนะครับไปฟังกันเลยค่ะข้อที่หนึ่งนะทุกคนต้องรู้เลยว่าตลาดอินฟูตอนนี้มันเต็มเลยเว้ยไม่มีพื้นที่ให้คุณแล้วหมดครบจบไม่จำเป็นต้องมีอินฟูสายไหนอีกต่อไปคืออินฟูทุกสายที่จำเป็นต้องมีมีหมดไปแล้วสายอวกาศยังมีเลยสายปลูกต้นไม้ต่างจังหวัดต่างประเทศมีครบแล้วคือแทบไม่เหลือ area ไหนของอินฟูให้เป็นแล้วละกันมันมีหมดแล้วอะคุณจะไลฟ์สไตล์คุณจะกินดื่มเที่ยวมันมันมีแทบจะหมดแล้วอยากให้ทุกคนอะรู้เรื่องนี้ก่อนเมื่อรู้เรื่องนี้ก่อนว่ามันเต็มหมดแล้วอะจึงจำเป็นมากๆว่าถ้าจะทำอินฟูนะคือมันต้องทำเชิงกลยุทธ์เว้ยคือเธอต้องมีกลยุทธ์อย่างชัดเจนว่าเธอจะทำเพื่อจะเอาเงินกี่บาททำเพื่อจะเอาผู้ติดตามเป็นใครทำเพื่อแบบมันเหลือช่องว่างตรงไหนวะที่ให้มาทำมันมียุคนึงอะสมัยก่อนเนี่ยที่เหมือนแบบว่าโอ๊ยอยากเปิดเพจรีวิวอาหารนะนึกออกปะเฮ้ยอยากทำช่องแบบรีวิวของกินอะมันมียุคนึงเคยเป็นแบบนั้นแต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วมันไม่สามารถที่จะอยู่ดีแบบว่ามันหมดอยู่ที่แบบอยากจะทำแค่นั้นอยากทำแค่อันนี้มันอยากจะไม่ได้แล้วอะมันคือเธอต้องมีมีกลยุทธ์เลยว่าเธอจะทำยังไงเอาเหมือนอย่างของยายกระหล่ำใช่ไหมอย่างของยายกระหล่ำเวลาเขาทำเนี่ยเขาก็คือแอมก็ต้องช่วยกระหล่ำวางกลยุทธ์แอมก็เป็นคนวางมันว่ากระหล่ำมึงต้องไลฟ์กี่ครั้งทำคลิปกี่ตัว ทำเรื่องอะไรแอมก็กำหนดเรื่องเล่าเรื่องราวปริมาณต่างๆให้ยายกระหล่ำเขาไปทำเหมือนกันเงี้ยมันต้องมีกลยุทธ์แล้วก็ต้องรู้ก่อนว่าตลาดเนี้ยมันแน่นเอียดจนรู้จะเอียดยังไงแล้วนะนี่ประเด็นที่หนึ่งค่ะประเด็นต่อมาแล้วนี่คือเรื่องที่เข้าใจผิดมากที่สุดแล้วทุกคนต้องเข้าใจเรื่องนี้คือใครเป็นคนจ้างงานคุณคุณต้องรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนจ้างงานคุณคนจ้างงานคุณเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าคุณน่ะรับงานจากแบรนด์โดยตรงใช่ไหมอ่ะวันนี้รับบทนางสาวอะไรอะสักแบรนด์หนึ่งอะทักไปเพื่อจะจ้างคุณเป็นแบบแบรนด์ครีมแบรนด์อาหารเสริมเครื่องสำอางไปจ้างคุณคุณอาจจะมีความคิดว่าได้งานแบบนั้นไม่ผิดแต่มันเป็นแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เว้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยส่วนมากคุณรับงานจากเอเจนซี่คือรับงานจากคนแบบแอมเป็นคนจ้างบริษัทแอมอ่ะมีหน้าที่ในการรวบรวมอินฟูมาเอากูรวมให้ละนี่คืออินฟูลูกค้าแอมก็ติดต่อมาคุณแอมค่ะพอดีมีลิปสติกตัวใหม่ออกค่ะแล้วก็อยากให้คุณแอมหาคนมารีวิวลูกค้าแอมจะเดินมาแบบนี้จากนั้นแอมก็จะรวบรวมออกมาแล้วก็เอา list อินฟูส่งให้แอมจึงเข้าใจว่าคุณต้องเป็นช่องแบบไหนคือแอมเห็นช่องแบบไหนเห็นปั๊บแอมรู้เลยว่าช่องแบบไหนลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อและมันขึ้นอยู่กับว่าแอมอ่ะจะเข็นขายคุณหรือเปล่าเพราะถ้าแอมบอกว่ายังไงช่องนี้ก็ต้องจ้างเขามาแรงมากลูกค้าซื้อเลยจริงๆคนที่เธอต้อง spoil จริงๆอ่ะไม่ใช่แบรนด์เว้ยแต่คือเอเจนซี่ที่ติดต่อเธอฉะนั้นตอนนี้คนที่ฟังคลิปนี้จะมีอยู่สองแบบแบบแรกคือเธออาจจะได้งานแล้วแบบที่สองเธออาจจะยังไม่เคยได้งานใครก็ตามที่ยังไม่เคยได้งานอ่ะเอออันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งคุณฟังไว้ก่อนแต่ใครก็ตามที่เคยได้งานแล้วขอให้รู้เลยว่าบางทีนะอย่าไปยิงอย่าไปเชิดอย่าไปเชิดเจอใส่เอเจนซี่มากเกินเวลาเอเจนซี่ติดต่อไปเพราะว่าเขาจะไม่เสนอชื่อคุณในครั้งหน้าเอาจริงฉันมีแบ็คลิสต์เลยนะว่าโอ้โหอีนี่มาสายอีนี่รับงานไม่ตรงอีนี่คือฉันจะมีแบ็คลิสต์แบบเนี้ยเลยเธอต้องเข้าใจก่อนว่าใครจ้างงานเมื่อเธอรู้แล้วว่าใครจ้างงานเธอเธอก็จะได้ manage ถูกอะเวลาแบรนด์ติดต่อมาตรงก็อีกเรื่องนึงเอเจนซี่อีกเรื่องนึงต้องเข้าใจนี่ข้อที่สองนะจ๊ะข้อที่สามก็คือแอมคิดว่าหมดยุคของการเป็น mass ละแบบกว้างขายกว้างไม่ได้คุณก็ต้องขาย niche คือขายในตลาดที่มันแคบลงมาแล้วคุณต้องตอบได้ว่าคุณเป็นความเฉพาะทางนะในสายไหนอย่างแอมก็เป็นความเฉพาะทางในสายเรื่องของการตลาดใช่ปะเป็นความเฉพาะทางในเรื่องของสาย branding กระหล่ำเป็นความเฉพาะทางในเรื่องของสายของการตัดต่อคุณเป็นเฉพาะทางในสายไหนเพราะถ้าสมมติคุณขายใหญ่มากๆคุณขายกว้างมากๆมันสู้ยากในตลาดที่มัน mass แต่ว่ามันมีตลาดเล็กๆสำหรับคนที่เป็นแบบเล็กจิ๋วอยู่อย่างแอมวิ่งอยู่ในตลาดของคนสอนเรื่องการตลาดแบบเข้าใจง่ายแอมวิ่งอยู่ในเรื่องของคนสอนการตลาดแบบตลกแบบเข้าถึงง่ายอย่างเงี้ยแอมก็ได้พื้นที่เล็กๆของแอมและแอมก็แค่เอาพื้นที่เล็กแค่เนี้ยก็รวยได้แล้วจริงๆแอมมาชอบนิยามแบบนี้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีคลิปล้านวิวหรอกไม่จำเป็นต้องมีคลิปแสนวิวหรอกคุณขอแค่คุณมีคลิปหมื่นวิวอะที่เกิดหมื่นวิวนะจากคนซ้ำๆที่เหมือนแบบโหรอคอยมากเลยอะคุณไม่ลงคลิปเราจะตายอะเธอรู้ไหมคนทำมาวีนฉันจะเพราะฉันไม่ได้ลง YouTube มาประมาณสัปดาห์หนึ่งเพราะฉันติดงานเติมเทรนติดงานอะไรอย่างงี้ใช่ปะคน inbox มาแล้วบอกว่าคุณแอมทำไมไม่ลง YouTube เธอต้องการคนแบบเนี้ยคนที่แบบทำไมมึงไม่ลงคลิปเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมาทำไมไม่ลงขอแค่แบบนี้ก็พอหาให้เจอคุณเป็นเฉพาะทางสายไหนแล้วก็ spoil เขาเต็มที่ค่ะข้อต่อมานะครับเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ก็คือคำว่า spoil เขาเต็มที่เวลาทำคอนเทนต์ในยุคนี้นะคือคุณอะ spoil ใครคือคุณต้อง spoil คนที่ติดตามคุณอะเพื่อให้เขารักคุณอะไปเรื่อยๆเอาจริงๆมันเหมือนแบบแอมคิดว่าเกมของการสร้างตัวตนมันเหมือนเกมของการจีบอะมันคือเกมของการมีความรักอะมันคือการที่คุณอะจีบคนคนหนึ่งอะแล้วคุณก็จีบเขาอย่างต่อเนื่องมันไม่ใช่ว่าคุณจะมาจีบคนคนหนึ่งด้วยการที่แบบแกจะซื้อทองให้เขาเส้นหนึ่งแล้วเขาจะรักแกมันไม่ใช่อะแต่มันคือการที่แบบว่าคุณซื้อดอกกุหลาบให้เขาทุกวันไปรับไปส่งเขาทุกวันวันนี้กุหลาบวันนี้ไปส่งกุหลาบไปส่งกินข้าวไปกินข้าวไปส่งทำอย่างเงี้ยจีบเขาทุกวันทุกวันทุกวันมันคือการ spoil คนเดิมๆแต่ spoil อย่างต่อเนื่อง spoil อย่างเต็มที่ spoil อย่างแบบเลิศหรูอลังการอย่างเงี้ยแล้วก็สักวันหนึ่งเขาก็จะเริ่มเปิดใจคุณแล้วก็อ่ะคุณก็อาจจะได้เป็นแฟนกันในท้ายที่สุดเป็นแฟนตรงนี้ก็คือเป็นแฟน เอฟ ซี ของคุณนั่นแหละเกมนี้คือเกมของความรักเอาจริงๆถ้าเธอจะสร้างตัวตนให้สำเร็จแล้วเธออยากจะเป็นอินฟูให้ได้นะมันหมดยุคของการที่เธอจะเป็นอินฟูเธอก็ไปรีวิวร้านเจ๊ไฝแล้วก็ทุกคนอย่าไปกินตามเพราะว่าถ้าเธอรีวิวร้านเจ๊ไฝแล้วคนไปกินเจ๊ไฝตามเธอนั่นเป็นเพราะว่าร้านเจ๊ไฝเจ๊ไฝใหญ่กว่าตัวคอนเทนต์ของเธอเธอต้องทำให้ตัวเธอศักดิ์ศรีใหญ่เทียบเท่ากันกับของที่เธอไปรีวิวเธอพอเข้าใจคอนเซ็ปต์แบบนี้ใช่ปะเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่คือข้อหนึ่งจ้ะข้อต่อมานะคะคุณต้องตอบให้ได้ว่าคุณถนัดที่จะทำคอนเทนต์อะไรไปอีกหนึ่งปีเวลาคนถามว่าคุณแอมไม่รู้จะทำเรื่องอะไรเลยแอมมักจะตอบว่าเรื่องที่คุณชอบใช่ไหมเรื่องที่คุณถนัดเรื่องที่มีแต่คุณที่ทำได้เรื่องที่คุณมีความสุขที่จะทำเรื่องที่คุณอยากทำตอบอยู่ประมาณ สี่ห้า อย่างนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างก็คือสิ่งนั้นต้องเป็นสิ่งที่คุณจะสามารถทำไปเรื่อยๆหนึ่งปีคุณทำได้หรือเปล่าล่ะฉันเคยเล่าไปแล้วรอบหนึ่งในเทปก่อนๆนะอีดอกเรียกเทปก่อนนะแก่มากฉันเคยเล่าไปแล้วรอบหนึ่งในแบบคลิปก่อนๆนะในส่วนของช่วงก่อนๆหน้านั้นนะก็คือมีลูกศิษย์ฉันมา consult ใช่ปะคนตามเกือบล้านมาปุ๊บนั่งคุยกับฉันได้สิบห้านาทีร้องไห้ร้องไห้ใส่ฉันแล้วก็บอกว่าสิ่งที่ทำอยู่ไม่มีความสุขเลย เงินก็ได้ทุกอย่างได้หมดแต่มีทุกอย่างยกเว้นความสุขฉันก็คือสุขนิยมด้วยไงให้ฉันทำอะไรมีความสุขฉันก็ฉันยอมมีตังค์น้อยหน่อยแต่ฉันได้ทำสิ่งที่ฉันมีความสุขอะฉันโอเคอย่างเงี้ยมันก็เลยจะต้องดูว่าคุณจะสามารถทำสิ่งนั้นไปได้ไหมเนอะอีกปีนึงอะมันต้องอดทนเยอะเกินก็ถ้าคุณได้ทำสิ่งที่คุณสามารถอดทนทำได้นี่ก็ดีมากเลยค่ะข้อต่อมาก็คืออันนี้เป็นเคล็ดลับถ้าคุณแบบเป็นอินฟลูในเวอร์ชันที่แบบเพิ่งรีเริ่มทำนะอันนี้เป็นสิ่งที่แอมสอนพ่อมด TikTok แล้วพ่อมด TikTok ก็เอามาอวยแอมตลอดเวลาถ้าคุณติดตามพี่มดคุณจะรู้พี่มดเขาพูดถึงแอมบ่อยมากก็คือการ act ว่าสปอนเข้าอันนี้เป็นเทคนิคแบบเทคนิคในตำนานเลย act ว่าสปอนเข้า act ว่าสปอนเข้าคืออะไรคุณต้องไปเซเว่นรีวิวอาหารใหม่ในเซเว่นสักอย่างหนึ่งแล้วคุณก็บอกอ่านชื่อแบรนด์ให้มันชัดๆหน่อยเฮ้ยทุกคนนี้คือเบอร์เกอร์ ซี พี X X X อย่างเงี้ยแล้วก็รีวิวเขาทำยังไงก็ได้ให้เอเจนซี่แบบแอมอะตั้งข้อสงสัยว่าอันนี้มันรีวิวเองหรือว่ามีคนจ้างมันวะให้มันอยู่กึ่งกึ่งกลางๆระหว่างสองเรื่องนี้ถ้าคุณทำให้มันอยู่กึ่งกลางระหว่างสองเรื่องนี้ได้แอมก็จะอยากจ้างคุณให้มารีวิวสินค้าตัวอื่นด้วยเพราะว่าคุณจะมีความเป็นธรรมชาติแต่มันจะมีความแบบครบใน message ของแบรนด์อยู่อะนึกออกปะเวลาแบรนด์จ้างคุณเขาอยากให้พูด message ให้ครบไงแต่ถ้าสมมติคุณมารีวิวก็แบบเฮ้ยนี่คือเบอร์เกอร์ปลาเซเว่นเงี้ย no คุณต้องบอกว่านี่คือเบอร์เกอร์ตึ๊ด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 แบบแม่นยำแบบเป๊ะมี fact เข้าไปแล้วง่ายที่สุดเลยแอมจะบอกเลยว่าง่ายที่สุดก็คือคุณรีเริ่มจากการรีวิวอะไรก็ได้ในเซเว่นนมในเซเว่นเครื่องดื่มอาหารของใช้ครีม cushion ทุกอย่างในเซเว่นอะไรก็ได้เพราะว่าของในเซเว่นอ่ะคือของที่เขาทำการตลาดเยอะเขาต้องทำการตลาดเยอะมากนึกออกปะเขาก็มักจะมาเสาะหาว่าเอ้ยช่วงเนี้ยมีใครอะรีวิวของเขาหรือเปล่าแล้วถ้าบังเอิญคุณทำบุญมาดีคุณไปรีวิวแบบครีมซองในเซเว่นตัวหนึ่งแล้วปุ้งขึ้นมาคนแบบแอมอ่ะจะรีบ cap cap หน้าคุณอ่ะแล้วส่งหาแบรนด์เลยแล้วบอกแบรนด์ว่าให้รีบสร้างคนนี้เคล็ดลับของการหางานอยู่ตรงนี้จ้ะข้อสุดท้ายนะฮะแอมมองว่าถ้าคุณจะทำให้ได้เร็วจริงๆในช่วงนี้นะคุณต้องหาจุดแตกต่างที่คุณมีแล้วก็คนอื่นไม่มีอันนี้คือแอมว่าเป็นเป็นจุดที่สำคัญกระลำเองเขาก็เจอจุดของเขาน้องแฮมเองก็เจอจุดของเขาบริษัทแอมก็เจอจุดของแอมถ้าคุณเจอจุดที่คุณแตกต่างได้มันก็จะทำให้คนอื่นเปิดใจกับคุณง่ายหน่อยถ้าคุณเป็นช่องที่ รีวิวอาหาร รีวิวเที่ยวต่างจังหวัดอย่างเดียวมันทำให้คุณเปิดใจไม่ได้ แต่ถ้าคุณเป็นช่องที่จะรีวิวการไปเที่ยวต่างจังหวัด แต่จะเป็นการไปเที่ยวกับคุณแม่เท่านั้น คุณเจอจุดแตกต่างละถ้าคุณเป็นช่องที่จะไปเที่ยวต่างประเทศ แต่จะเป็นช่องของการไปเที่ยวต่างประเทศที่ไปคนเดียวเท่านั้น แล้วจะไปแบบ no plan ซื้อแต่ตั๋ว คุณก็จะมีจุดเด่นขึ้นมา พยายามหาจุดเด่นจุดแตกต่างที่มีแต่คุณคนเดียวที่ทำได้ คนอื่นๆไม่สามารถทำได้ แอมค่อนข้างจะมั่นใจว่าคุณหาช่องสอนการตลาดสอนเรื่องแบรนด์นะที่จะพูดคำหยาบแบบแอมนะแอมเชื่อว่าคุณหายาก แล้วก็จะมีบุคลิกตลกแบบแอมแต่งตัวแบบแอมแอมเชื่อว่ามันหาได้ยาก และบางครั้งนะฮะจุดที่แตกต่างอ่ะมันคือการที่รวมความโดดเด่นแตกต่างอ่ะแต่รวม สิบ ข้อ มันไม่ได้เป็นแค่ข้อเดียวเสมอไปอ่ะมันมีเป็น สิบ สิบ ข้อ และรวม สิบ สิบ ข้อนั้นนะมาเป็นตัวตนของคุณคุณก็สามารถที่จะรอดได้แอมพยายามจะรวมให้เป็นสิ่งที่ถ้าคุณอยากจะเป็นอินฟลูใน gen เนี้ยแอมว่าสิ่งเหล่านี้คุณจำเป็นต้องรู้ อีกหนึ่งอย่างที่คุณจำเป็นต้องรู้เลยนะคะ ซื้อของค่ะ นี่ปูเส้นทางการเป็นอินฟลูสุดปังสร้างรายได้สุดเลิศคลาสเนี้ยตั้งใจทำมากเป็นคลาสที่สอนตั้งแต่ว่าคุณจะหางานจากไหน คุณจะหาเงินจากไหน คุณจะสร้างตัวตนยังไง มี framework มี mindset ให้ทำมี framework แบบบอกเลยด้วย แล้วก็บอกเลยว่าคุณถ้าคุณเริ่มทำจนมีสักประมาณสาม สาม สี่พันผู้ติดตามจะหางานอะยังไงให้ได้เงิน ห้าร้อย บาทแรกแอมก็สอนไว้ จริง ๆ แล้วอันนี้คือเป็นคลาสเรียนออนไลน์นะครับคุณแม่สอนดีมากฉันอวยตัวเองเลย ไม่เชื่อเดี๋ยวฉันเอารีวิวขึ้นให้ดู นี่คือรีวิวที่คนพิมพ์รีวิวไว้ใน TikTok นะเป็นหนึ่งในคลาสที่ขายไม่ดี เพราะว่าไม่โปรโมทจริงๆ อันนี้คือบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในคลาสที่แอมไม่ค่อยได้โปรโมทและขายไม่ค่อยดี คือฉันไปโปรโมทแบบสร้างตัวตนตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยเยอะใช่ปะแต่อันเนี้ยไม่ค่อยได้โปรโมทแต่ออกแบบคลาสมาดีมาก และแอมก็ออกแบบตัวตนให้คนที่เป็นอินฟลูไม่รู้ตั้งกี่คนละอินฟลูเบอร์ใหญ่ๆหลายคนก็แอมเป็นที่ปรึกษาให้เขาแอมก็พาเขาทำจนเขาแบบสร้างยอดจากหลักหมื่นไปหลักแสนเป็นหลักล้านได้ อันเนี้ยก็รวมเอาไว้ในบทเรียนนี้นะครับเป็นคลาสเรียนออนไลน์ ถ้าใครอยากจะ F ก็ F ได้ใน TikTok ก็ได้นะคะหรือว่าจะไป F ใน Shopee บ้านส้มก็ได้เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็สามารถที่จะ F ได้เลยทุกคนไปเรียนนะคะ สอนประมาณสามกับสี่ชั่วโมงอ่ะมี framework ให้ทำด้วยมีเวิร์กช็อปให้ทำด้วยดีงามไปคลาสเรียนออนไลน์นะคะทุกคนขอบคุณมากที่ฟังมาถึงจุดนี้นะคะอย่าลืมกด sub ด้วยนะแม่ๆจะได้มีแรงทำคลิปแบบนี้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ทุกเมนต์แอมอ่านเองตอบเองนะคะอ่านเองทุกเมนต์ตอบเองทุกเมนต์ YouTube เป็นที่เดียวที่แอมอ่านเองตอบเองทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแอมเห็นทุกเมนต์เวลาคุณอยากให้แอมพูดเรื่องอะไรสอนอะไรคอมเมนต์ไว้ค่ะมันมีคิวของมันอยู่แอมจะเอากลับมาทำตอบคำถามให้คุณนะทุกเมนต์ทุกอย่างเลยแล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สารภาพออกมาใครกินข้าวไปกับฉันคอมเมนต์บอกด้วยค่ะสวัสดีค่ะ